สบายสบาย track ดังของพี่เบิร์ดธงชัยซุปตาเมืองไทยคือหนึ่งในเพลงฮิตที่ สาม หนุ่มเท่วง Plan-B ร็อกแบนด์วงดนตรี สาม ชิ้นจากญี่ปุ่นขนมากำนันแฟนๆชาวไทยเพื่อเรียกน้ำย่อยในงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตครั้งแรกในไทยของพวกเขานั่นคือ Plan-B Live in Bangkok ซึ่งกำหนดจัดขึ้นในอีกหนึ่งเดือนถัดจากนี้ในวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้ ณ ร้าน Wine Happening RCA ไม่นับรวมอีกหลาย track ฮิต track ดังของพวกเขารวมถึง ห้า เพลงพูดได้ว่าจัดเต็มกันตั้งแต่งานแถลงคอนเสิร์ตกันเลยและนี่ก็ยังไม่รวมถึงการพูดคุยอย่างเป็นกันเอง เปิดโอกาสให้ทั้งสื่อมวลชน รวมถึงแฟนคลับได้ถ่ายภาพอย่างใกล้ชิดถึงเนื้อถึงตัว Exclusive ไม่แพ้งานแฟนมิทติ้งกันเลยทีเดียวและไม่เท่านั้น Super บันเทิงยังมีโอกาสสัมภาษณ์พิเศษ Exclusive หนุ่มๆวงนี้แบบเต็ม max มาฝากคุณผู้ชมกันอีกด้วยค่ะสำหรับใครที่ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาพวกเขาวงนี้ ต้องบอกเลยว่าชื่ออาจจะใหม่แต่ว่า Plan-B ไม่ใช่หน้าใหม่ของวงการ สาม สมาชิกวงอันประกอบไปด้วยนาคาเองาวะ ริกิยะกีตาร์และร้องนำ มากิโนะโคจิมือกลอง และอูเอสโตะเรียวตะมือเบส พวกเขาคืออดีต member วง ไฟว์ แห่งค่าย Johnny's Entertainment รวมทั้งรับหน้าที่เป็นวง backup ให้กับศิลปินดังของค่ายรวมไอดอลแดนประดิบแห่งนี้มามากต่อมากตั้งแต่วงอาราชิ คัตตุน นิวส์ ทากิแอนซึบาสะ วี ซิกซ์ รวมถึงคินกิคิดส์เคยลัดฟ้าไปอวดฝีไม้ลายมือกันทั้งที่ไต้หวันและเกาหลีใต้จนในที่สุดไทยเราก็คือหนึ่งในที่หมายของไลฟ์โชว์สดอันทรงพลังแล้วก็เปี่ยมด้วยความสร้างสรรค์ทางดนตรีจากพวกเขาวงนี้ในช่วงกลางเดือนธันวาคมนี้อย่างที่บอกไปคอร็อกและสาวกสายเจที่ไม่อยากพลาดงานนี้ติดตามรายละเอียด และจับจองบัตรกันได้แล้วผ่านทางหน้าแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แพลนบีไลฟ์อิน บี เค เค ค่ะ
照れくさい言葉言えなくなり、気づかぬうちに不安にさせて。